จ้าเพื่อนๆ มากินข้าวนำกันเด้อ ยำปลาทูใส่มะม่วงจ้า แล้วก็ตำส้มบักหุ่งจ้า ตำส้มปลาร้า แล้วก็ปลาดุกย่างคือเก่าจ้าพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ นำกันจ้า ข้าวเช้ายายแก้ว ข้าวเช้ากลายเป็นข้าวเที่ยงเลย มันงามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ข่อยหันหน้ากล้องบ่ตรง บ่ตรงสเปคนี่ใดบุ มันก็เลยเป็นจั่งซี้จ้ะ ตามยาวๆ จั่งซี้เลย มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ จวดๆ นำกันจ้ะ มันมัวจ้ะ แดดมันส่อง ข่อยบ่ได้ไปปิดอันนั้น แสงมันเข้าที่ใดบุ มาเด้อเนี่ย อันนี้ยำปลาทูใส่มะม่วง ตำส้มปลาร้า ปลาแดก แล้วก็กินกับปลาดุกย่างจ้ะ แซ่บๆ นำกันจ้ะเพื่อนๆ มาจวดๆ เลยจ้ะ มาเด้อ มือก็สั่นๆ แน่จ้ะพี่น้อง ดูนะ เอ้ย มือข่อยสั่นติ๊กติ๊กติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตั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 กอยู่ ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ